สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ได้มาที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ก็มาเรื่อยๆนะครับ มาอัปเดต บรรยากาศ บริเวณ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา มาตามโอกาสที่ว่างและมีโอกาสได้แวะมานะครับ วันนี้ก็เป็น วันที่เก้าสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ เป็นเวลาประมาณเที่ยงกว่าๆแล้วฮะตอนนี้ ดูครับบรรยากาศ แดดเปรี้ยงเลยแดดร้อนๆเลยครับผม แต่ ญาติโยมสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาก็ยังคงหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้วันที่เก้านะฮะดูครับ บรรยากาศตรงจุดนี้คือ จุดที่ บูชาธูปเทียนดอกไม้นะครับตามกำลังศรัทธานะฮะ ดูครับ ซึ่ง บรรยากาศก็ค่อนข้างแตกต่างกับ เมื่อวันที่แปดนะฮะคือเมื่อวานเมื่อวานนี้มีพิธี พรีมวลสารรุ่นโชคอนันต์นะฮะ กับ Walk in จองเหรียญรุ่นโชคอนันต์ ผู้คนก็เลยค่อนข้างเยอะเยอะมากเลยครับเมื่อวานแต่วันนี้ดูครับ ก็บางตานิดนึงครับวันนี้เป็นวันที่เก้าช่วงเวลาเที่ยง ตอนเช้าก็เยอะอยู่นะฮะขับรถผ่านเมื่อตอนเช้าก็ ก็เยอะอยู่แต่ว่าตอนนี้เที่ยงแล้ว คนก็ค่อนข้างน้อยนะฮะดูครับ แต่ก็ไม่ได้ ว่าน้อยสักทีเดียวครับเพราะว่ารถก็ยังจอด เต็มสองข้างทางอยู่นะครับบริเวณหน้าธรรมอุทยาน เดี๋ยวเราจะ ข้ามไปดูทางฝั่งธรรมอุทยานกันครับผม เราข้ามมาแล้วครับข้ามมาทางฝั่งธรรมอุทยาน ดูครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ช่วงระยะเวลาแค่หนึ่งวันนะฮะก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะอยู่นะ ตอนนี้เราเข้ามาที่ประตู ด้านข้างนะครับประตูที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมฮะ มีแน่ๆครับช่วงระยะเวลาหนึ่งวัน ดูครับทางโน้นเห็นไหม ที่แน่ๆคือ นั่นครับ นี่แหละครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง เมื่อวันที่แปด พญานาคยังไม่ได้ออกสีนะครับ ดูครับ วันนี้ พญานาค เปล่งประกายเป็นสี แดงส้มออกมาแล้วครับ เหลือง ทอง ออกมาแล้วนะครับ ค่อนข้างรวดเร็วนะครับในการทำสี นี่ฮะ ระยะเวลาแค่หนึ่งวันนะฮะ เมื่อวานนี้ยังได้แค่ส่วนหางนะครับ แต่วันนี้ดูครับ พญานาค หนึ่งตัวที่อยู่ ที่ซุ้มประตูครับ ได้เปล่งประกายเป็นสี ส้มทองออกมาแล้วนะครับดูครับ สวยงามนะครับขนาดยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ยังสวยงามแล้วครับดู เดี๋ยวเราไปดูในส่วน ส่วนหางนะ นี่ ช่างนี้ฝีมือดีมากครับ นี่ครับในส่วนหาง ส่วนหางนี่มีสีเขียวสี ทอง เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ดูครับ รวดเร็วนะในการจะทำ สวยงามนะฮะ เดินเข้ามาด้านในธรรมอุทยานแล้วครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างแตกต่างจากเมื่อวานนะฮะ เมื่อวานนี้ คนเต็มเลยนะฮะ บริเวณโดมตรงนี้ จะมีคนเต็ม เพียบเลยเพราะว่ามีการ walk in นะฮะ แต่วันนี้ดูครับบรรยากาศ ค่อนข้างจะโล่งบางตา แต่ก็ ดูครับ บรรยากาศ หน้า ลานพญานาค หน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณ นะตอนเที่ยงเที่ยงนะครับตอนเที่ยงเที่ยงของวันที่ เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ ดูบรรยากาศโดยรวมครับผม ดูฮะ ก็ยังคงเยอะผมไม่แน่ใจว่าวันนี้หลวงปู่ท่านอยู่หรือเปล่าหรือว่าติดกิจนิมนต์ที่ไหนนะไม่แน่ใจ ดูฮะก็ยังมีญาติโยม สาธุชนค่อนข้างเยอะนะฮะ วันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยครับไม่ใช่วันหยุดนะฮะ แต่ถ้าเป็น เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้น่าจะเยอะนะครับเพราะว่าหยุดยาว จนถึงวันจันทร์ด้วยนะครับจนถึงวันแม่น่าจะเยอะครับ เดี๋ยวครับบรรยากาศโดยรวม ตอนเที่ยงของวันที่เก้านะครับ เนี่ย ญาติโยมสาธุชนก็ยังคงหลั่งไหลมาเรื่อยๆกันอยู่นะครับ เนี่ย และวันที่สิบสามนะฮะ วันที่สิบสามนะครับถ้าข้อมูลไม่ผิดคือ วันที่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ จะมีพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับวางศิลาฤกษ์ รูปเหมือนองค์หลวงปู่ รูปใหญ่นะครับในอิริยาบถยืนณธรรมอุทยานนะฮะ
ยายไปไหว้ก่อนนะ
วันที่สิบสามนะฮะแล้วก็จะมีพิธี พุทธาภิเษกเหรียญรุ่น ยอดรวยๆด้วยนะครับในวันที่สิบสามสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ ถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาดนะฮะ เพราะว่า จะมี การวางศิลาฤกษ์น่าจะเป็นตรง ตรงจุด ตรงข้างๆหอระฆังนะฮะตรงนี้นะครับผมเพราะว่ามีการปรับพื้นที่เอาไว้รอ น่าจะเป็นตรงจุดนั้นนะฮะ นะครับ ที่เป็นการ ปรับพื้นที่เอาไว้รอข้างๆหอระฆังนี่ฮะ ตรงจุดนี้นะครับ น่าจะเป็นจุดที่มีเตรียมการ ก่อสร้าง รูปเหมือนหลวงปู่ องค์ใหญ่ ในเรียบทยืนนะฮะ อยู่ตรงนี้นะถ้า คิดว่านะฮะ ตรงข้างหอระฆังนี่หอระฆังของขาวๆวันที่สิบสามนะครับวันที่สิบสามสิงหาคมนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้จะเป็น กุฏิของหลวงปู่นะฮะ กุฏิหลวงปู่ตรงทางนี้นะครับ แล้วก็จะมีสระน้ำมีดอกบัววันนี้น้ำพุไม่ได้เปิดนะฮะ ดูครับ หลวงปู่น่าจะ ไม่อยู่นะครับวันนี้หลวงปู่น่าจะไม่อยู่น่าจะติดกิจนิมนต์นะฮะ ดูบรรยากาศโดยรวม วันนี้แดดร้อนมากครับผม ร้อนจริง นี่คือ ซากเมื่อวานนะครับเมื่อวานมีการพรีมวลสารอยู่ตรงจุดนี้นะครับตรง หลอมอยู่ตรงจุดนี้นะครับเมื่อวานมีพิธี พรีมวลสารรุ่นโชคอนันต์นะครับเมื่อวานวันที่แปด เราเดินเข้าไปดูทางด้านในนะครับ ตรงจุดที่หลวงปู่ออกมาต้อนรับญาติโยมนะครับ มารับศรัทธาญาติโยมว่าเป็นอย่างไรนะครับ เยอะอยู่นะฮะ ญาติโยมที่อยู่ด้านในก็ค่อนข้างเยอะนะครับดู เข้ามากราบไหว้ขอพรกันเยอะอยู่นะ นี่ครับ ก็เยอะนะฮะ ครับผม ขอค่อนข้างเยอะอยู่ครับ บรรยากาศบริเวณ ด้านหน้า ห้องจำหน่ายพระเครื่อง นะครับน่าจะ วันนี้น่าจะไม่ได้เปิดนะฮะ เพราะว่า เห็นเก้าอี้เห็นอะไร อันนี้อยู่หลวงปู่น่าจะไม่อยู่นะครับวันนี้ นั่นนะแต่ว่า ญาติโยมก็ยังคง หลั่งไหลมาเยอะแยะนะฮะ เหมือนเดิมนะครับผม ครับผมจะพาเดินออกมาดู บรรยากาศ ทางด้านหลังธรรมอุทยานนะครับบริเวณตรงที่เป็นจุด ลานจอดรถนะฮะ ตรงนี้ก็ห้องน้ำก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับห้องน้ำก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ตรงจุดนี้เดี๋ยวพาออกมาชม ตรงบริเวณลานจอดรถนะฮะ มีความคืบหน้าไปมากน้อยแค่ไหนแล้ว นี่ครับ ก็ ยังคงมีการเทพื้นนะครับเห็นนะฮะ แค่ระยะเวลาแค่หนึ่งวันนะ มีการเปลี่ยนแปลงไป ค่อนข้างเยอะนะครับเร็วมากนะครับ ดูครับทางด้านนี้ ทางด้านนี้ก็มีการเทพื้น ตรงส่วนนี้นะครับตรงร่องที่ ยังไม่ได้เทเมื่อวานนี้ก็ยังไม่ได้เทนะครับตรงนี้ วันนี้นี่ครับ เท ปูนมาได้ เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ตรงบริเวณลานจอดรถ นี่ ถ้าเทพื้นเสร็จก็ เทครบทั้งหมดก็ ทีนี้ก็ที่จอดรถก็เยอะแยะเลยแหละครับนี่ ทาง ช่างก็กำลังเร่งมือนะครับนี่ครับผม เร็วนะฮะเร็วเร็วมาก ดูครับทางด้านโน้นก็เป็นห้องน้ำ อีกจุดหนึ่งนะฮะ นนครับ มีถัง มีถังน้ำเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะตรงนั้น ดูครับสีฟ้า ดู มีความ เปลี่ยนแปลง ไปค่อนข้างเยอะนะครับรวดเร็ว ดูครับ โอ้โหแผ่นโฟมปลิวละลมฮะ ไปแล้วครับผม อันนี้คือลานจอดรถทางด้านหลัง ธรรมอุทยานนะครับ ดูครับ นี่ครับพาเดินชมรอบๆด้านหลังนะครับ ก็เทพื้น ซีเมนต์ค่อนข้าง เยอะนะฮะก็จะเสร็จแล้วนี่ฮะตรงโดมที่กำลังก่อสร้างใหม่นี่ก็ ทำโครงหลังคาเสร็จแล้วเหลือแค่ เหลือแค่ ติดตั้งหลังคาแค่นั้นนะฮะ ก็เสร็จ นี่ ดูครับวันนี้ แดดร้อนมากครับ ตอนนี้ก็เกือบจะบ่ายโมงแล้วนะครับ ตรงนี้คือจุดที่เป็น จุดก่อสร้างห้องน้ำนะครับ เดี๋ยว คิดว่าเทพื้นวันนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ พื้น ลานจอดรถพรุ่งนี้ก็ ใช้งานได้แล้วครับ พื้นบริเวณลานจอดรถตรงนี้นะครับ เตรียมรับงานใหญ่วันที่สิบสามนะครับพิธีใหญ่วันที่สิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับผม ทางด้านนี้คือทางด้านทิศตะวันออกนะ ทางด้านทิศตะวันออกของกุฏิหลวงปู่นะครับ ดูครับผม ทางด้านนี้ ที่ ญาติโยม นะรอกราบนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ตรงที่หลวงปู่ นั่ง ต้อนรับศรัทธาญาติโยมก็คือตรงนี้นะครับแต่วันนี้หลวงปู่ไม่อยู่นะฮะ หลวงปู่น่าจะติดกิจนิมนต์นะฮะแต่ว่าดูครับญาติโยมสาธุชน ก็ยังคงหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพร เยอะแยะนะฮะ ตรงนี้นะครับ ดูครับมุมนี้ คืออันนี้คือทางด้านทิศตะวันออกของธรรมอุทยานนะครับถ้าเรา เดินออกมาทางด้านหลังของกุฏิหลวงปู่นี่ก็จะ มองเห็นรูปปั้นหลวงปู่ ที่อยู่ทางฝากฝั่งถนนทางฝั่งโน้นนะได้ชัดเจน นี่ครับ สวยงามนะฮะ นี่ครับเห็นได้ชัดเจนมากนะฮะรูปปั้นหลวงปู่ที่อยู่ ตรงลานทางฟากถนนอีกทางฝั่งโน้นนะฮะ แต่ตรงที่จอดรถที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นพื้นที่ของเอกชนนะฮะที่จอดรถ พื้นที่เขตของธรรมอุทยานก็จะมีรั้วล้อมรอบชัดเจนนะตรงนี้ มีรั้วล้อมรอบเอาไว้อยู่ วันนี้ญาติโยมสาธุชนก็ค่อนข้างบางตานิดนึงนะ นี่ครับผม อันนี้คือ ตรงนี้เย็นนะ ร่มไม้ตรงนี้ นี่คือบริเวณ ด้านทิศตะวันออก และก็ด้านหลังของกุฏิหลวงปู่นะฮะก็จะประมาณนี้ครับ บรรยากาศโดยรวม นี่ครับตรงจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ เตรียมพื้นที่ไว้ก่อสร้าง รูปเหมือนองค์หลวงปู่ในอิริยาบถยืนนะครับตรงนี้นะฮะ อยู่ใกล้ๆกับหอระฆังนะฮะตรงนี้ น่าจะน่าจะใช่ตรงนี้แหละครับนะ เพราะว่าจะมีพิธีวางศิลาฤกษ์ในวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ เก้า สิงหาคมนะครับ จะมีพิธีวางศิลาฤกษ์ในวันที่ สิบสาม นะครับ ก็น่าจะเป็นตรงจุดนี้แหละครับ ที่จะเป็นจุดที่ก่อสร้าง นะครับ จากการคาดเดาจากการปรับพื้นที่เพราะตรงนี้เมื่อก่อนจะมีการปลูกต้นไม้เอาไว้ แล้วก็ได้ เอาออกแล้วครับเคลื่อนย้ายออกเตรียมพื้นที่เอาไว้ นี่ฮะ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หอระฆังนะฮะ แล้วก็มองไปทางโน้นก็จะเห็นรูปปั้นหลวงปู่ โน่นฮะ ชัดเจน สวยงามครับ อันนี้คือ กุฏิหลวงปู่ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ จะพาชมบรรยากาศ ภายในธรรมอุทยาน คร่าวๆแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ ขอความกรุณาทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องบ่าวภูไทพาเลาะด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ มันหามันทำมันทาน สำหรับวันนี้ขอขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม